รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนพี่น้องในเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์กับสารธรรมมีสไตล์ในรายการพุทธปัญญาภิรมย์ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะพาไปร่วมกิจกรรมกันต่อกับงานครบรอบ 29 ปีโครงการเรายกวัดมาไว้ที่เซเว่นเราชมกันอยู่ใช่ไหมล่ะคะ ถ้าฉะนั้นไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ ช่วงธรรมาภิรมย์ เมื่อวานนี้เราได้นำบรรยากาศงานถวายสักพัด9 วัด 9 จังหวัด เพื่อสาธารณประโยชน์ เนื่องในโอกาสครบรอบ 29 ปี โครงการเรายกวัดมาไว้ที่เซเว่นมาฝากให้รับชม โดยวันนี้เรายังมีสาระที่น่าสนใจมาให้ติดตามกันต่อนะคะ
ก็มีธรรมะเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับความเมตตาธรรมค้ำจุนโลก โยมผู้เจริญทั้งหลาย วัดห้วยหมู เป็นวัดเล็กๆอยู่ที่ราชบุรีโยม ดูแลเด็ก ออทิสติกกับเด็กดาวน์ซินโดรม โยมผู้เจริญทั้งหลาย เด็กๆพวกนี้ก็บอกว่า เขาไม่อยากเกิดมาเป็นเด็กพิการเลยเขาอยากเกิดมาเป็นเด็กปกตินี่แหละ อยากจะไปเล่นกับเพื่อนไปเตะฟุตบอลกับเพื่อนแต่ก็ทำไม่ได้ เพราะว่าบุญก็ทำมาน้อย ชาติก่อนๆก็สร้างสมบุญมาน้อย ให้ทานมาน้อย รักษาศีลมาน้อยเจริญภาวนามาน้อยก็เกิดมาสมองก็ไม่ดีร่างกายก็ไม่ดี พิกลพิการบางคนก็ซ้ำซ้อนเดินไม่ได้นั่งรถวินแชร์บ้างติดเตียงบ้างบางคนก็พูดไม่ได้ นี่แหละโยมผู้เจริญทั้งหลาย บุญ ที่โยมทำไว้นี่แหละจะเป็น อานิสงส์ทำให้ร่างกายเราเกิดมาแข็งแรงเกิดมาจากความสุขเกิดมาครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์เกิดมามั่งมีสีสุข เกิดมาก็ร่ำรวยเลยก็มี อยู่ที่อาศัยบุญ ทานศีลภาวนานี่แหละโยมผู้เจริญทั้งหลาย กัมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมนะท่านเป็นหมอท่านก็บอกอย่างนี้เลยว่าเป็นเรื่องของกรรมท่านเอ้ยเป็นเรื่องของกรรมนะก็ไม่เป็นไร คุณพ่อก็ดูแลให้ดีที่สุดต่อไป ฉะนั้นญาติโยมผู้เจริญทั้งหลาย วันนี้โยมมานั่งที่นี้ร่างกายก็สมบูรณ์ทุกอย่างมีบารมีมีวาสนาทุกอย่างแต่ก็ โยมก็อย่าประมาทในชีวิตก็ขอให้ต่อบุญไปเรื่อยๆนะทานศีลภาวนาโยมก็ทำไปเรื่อยๆจนวาระสุดท้ายของชีวิตแล้วกันนะเพราะว่าบุญนี้จะต่อส่งเสริมให้เรามีความสุขในภพนี้ อยู่ภพนี้ก็มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองแม้แต่ละจากภพนี้ไปแล้วสู่ภพเบื้องหน้าก็มีแต่ความสุขฉะนั้น โยมมีโอกาสไปเที่ยวราชบุรีผ่านไปราชบุรีอย่าลืมไปเที่ยววัดห้วยหมูบ้างนะคุณโยมนะ เจริญพร
ชั่วโมงนี้ กล่าวได้ว่าเป็นชั่วโมงดี หรือเป็นชั่วโมงบุญ บุญตั้งแต่ต้นมาจนถึงป่านนี้แหละ เป็นบุญเป็นดีมาโดยตลอด โลกที่กว้างใหญ่ไพศาลเนี่ย ถ้ามองถึงเหลี่ยมที่โลกปรากฏอยู่ อันเกิดขึ้นจากการกระทำของคนเนี่ย มันจะมีอยู่สองเหลี่ยมสองมุม นั่นก็คือดีกับไม่ดี กุศลกับอกุศลหรือว่าบุญกับบาป หลักใหญ่ๆก็จะมีอยู่สองเหลี่ยม สองมุมแบบนี้ แต่สองเหลี่ยมสองมุมที่ปรากฏนี้มันเป็นผลงานของคน เป็นผลงานจากการกระทำ ขณะนี้ เราทั้งหมด อยู่ในช่วงจังหวะของดีเป็นบุญ พระพุทธเจ้าในฐานะเป็นศาสดาเอกของโลก เปิดทางให้เราได้เห็นโลก แล้วก็สองรายการนี่แหละ คือดีกับไม่ดีเนี่ย พระพุทธเจ้าวางเป็นหลักการให้เราวางตัวหรือว่ากระทำ ต่อเรื่องสองเรื่องนี้ ในมุมมองกว้างๆเป็นสี่รายการ ถ้าหากว่าแคบลง ก็จัดเป็นสองรูปแบบตามดีกับไม่ดี ของเก่าซึ่งเป็นบาปเป็นอกุศล พระพุทธเจ้าก็แนะนำว่า ของตัวนี้ต้องละออก ถ้าเปรียบเหมือนกับน้ำท่วมบ้าน หลังจากตั้งกระสอบทรายไว้ได้ดีแล้ว ไม่ให้น้ำรั่วไหลเข้ามา ก็ต้องสูบน้ำซึ่งเราไม่ประสงค์ออกไป ดังนั้นส่วนไม่ดีเนี่ย พระพุทธเจ้าจึงวางไว้ตัวแรกกั้นซะก่อน กั้นเขื่อนให้ดี ระวังอย่าไปถลำทำ อันที่สองชีวิตนี้ถึงจะระวังเพียงใด มันก็เป็นไปได้ พลาดท่าไปบ้าง หรือเกิดทำโดยไม่ได้ตั้งใจหรือตั้งใจก็มี ตัวประเด็นที่สองนี่แหละ ก็ต้องตั้งหลักใหม่ นั่นก็คือต้องสูบออกต้องโกยออกต้องละเว้นสิ่งเหล่านั้น นี่คือส่วนซึ่งไม่ดี ส่วนที่สองส่วนซึ่งเป็นดีส่วนซึ่งเป็นกุศล เรียกว่าบุญ ยังไม่มี ตัวนี้พระพุทธเจ้าให้ทำให้มันมี เหมือนกับเรานี่แหละ เจริญในส่วนซึ่งเป็นดีเป็นบุญเพราะก้าวเดิน พยายามทำส่วนซึ่งเป็นดีให้ปรากฏ ทำคนเดียวไม่สุขใจ เราก็ชวนเรียกกวักมือเรียก บอกกันเปล่าประกาศกัน ว่ามาทำสิ่งซึ่งเป็นดีช่วยกันร่วมกัน นี่เรียกว่าส่วนซึ่งเป็นดีตั้งต้นเริ่มทำให้ปรากฏ เราจึงทำเริ่มต้นไว้ แล้วก็ทำต่อไปเพื่อรักษาส่วนซึ่งเป็นดีเป็นกุศลไว้เพราะฉะนั้นขอญาติโยมทุกคนได้เจริญในดีเจริญในกุศลยิ่งยิ่งขึ้นไปเจริญพร
ก่อนอื่นอาตมาภาพนี้ ที่ ได้มีโอกาสได้มาที่ cpall ทุกครั้ง ที่เอ่ยว่าทุกครั้ง วัดบ่อเป็นวัดเล็กๆโยม ซึ่ง ก่อนที่อาตมาจะมาอยู่มีพระจำพรรษาอยู่ 5-6 รูปจะล้างแล้ว แต่อาตมานี่ก็ อย่างน้อยก็ได้เป็นลูกศิษย์ในของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิโรดมประมาณ1 เดือนโยมซึ่ง ในครั้งก่อนนี้ หลวงพ่อ ในสมัยที่ท่านเป็นเจ้าคณะภาค 10วัดโมลีโลกยาราม ไปปฏิบัติศาสนกิจต่างจังหวัด ก็เห็นอาตมานี่ เป็นพระเด็กเล็กๆก็อยากให้การศึกษาจึงบอกว่า วัดโมลีโลกยารามเนี่ยคือให้การศึกษาแก่พระภิกษุสงฆ์ที่ เป็นสามเณรอยู่ต่างจังหวัด ที่ ขาด ทุนทรัพย์ในการศึกษาเล่าเรียน พระเดชพระคุณหลวงพ่อรับลงมาเรียนแล้วก็ อาตมาภาพก็ได้ท่องบาลีไวยากรณ์อยู่ที่กุฏิหลวงพ่อ1 เดือน ด้วยความคิดว่าการเรียนบาลีโยม มัน เราเป็นเด็กบ้านนอก ว่าความจำตัวเองอาจจะไม่ดีบ้างอะไรบ้างแต่อาตมาไปอยู่ตรงนั้นหลวงพ่อให้ท่องหนังสือ เล่มหนึ่งนี่จบภายใน15วันก็ท่อง ท่านกลับมาท่านก็มาทวนอย่างนี้จึงวัดโมลีจึงเป็นสำนัก เรียนที่บอกว่าสอบบาลีได้อันดับหนึ่งของประเทศทุกปีทุกปีนี่คือกล่าวมาว่า อาตมานี่ก็ เด็กบ้านนอกโยมแล้วก็มาอยู่วัดที่วัดบ่อนี้ที่บอกว่าเป็นวัดเก่ามีพระ5 รูป6 รูปแทบจะเป็นวัดร้างในสมัยนั้นย้ายมาศึกษามาเรียนกับหลวงพ่อ เจ้าอาวาสองค์ก่อนและท่านมีอายุมากก็เลยมาปฏิบัติท่าน และซึ่งก็ยิ่งได้ยิน พระเดชพระคุณหลวงพ่อผู้เป็นประธานที่ ได้กล่าวสัมโมทนียกถารูปแรกว่า พระพี่ชายท่านป่วยกระทันหันจึงไม่ได้มาตรงนี้ มานึกถึงอาตมามาอยู่กับหลวงพ่อที่ชราภาพแล้วก็ได้ดูแลท่านนั่นคือได้เจาะคอเลยโยมได้ฟิตอาหาร3 ปี ดูแลท่าน วัดก็ ที่ได้ขึ้นมาเป็นเจ้าอาวาสในยุคโควิดเข้าพอดีโยม โควิดเข้าวัดไม่มีเงินต้องรักษาหลวงพ่อ แล้วพอได้ทำมา ทีแรกมาอยู่โยมคำว่าวิกฤตศรัทธาญาติโยมนี้ พอมาอยู่มาที่วัดบ่อของเรานี้ ในช่วงนั้น ก็ เขาบอกว่ายิ่งเราเป็นเด็กบ้านนอกต่างจังหวัดมาอยู่วัดในเมืองนี่ยิ่งมาเป็นเจ้าวาดคอยดูเดี๋ยวแม่พระก็มา ผ่านเงินวัดหมด โยม แต่อาตมาอยู่มา5 ปี สร้างโบสถ์เสร็จเจ้าพระคุณสมเด็จวัดปากน้ำนั้นบอกว่าเทวดาช่วยมันสร้างหรือไง5 ปีมันสร้างโบสถ์2 ชั้นเสร็จโยมเคยยก CPO ตรงนี้ไปที่วัดบ่อ แล้วโยมเพราะว่าที่ยกไป ท่านคณะผู้บริหารท่านก็คงจะดูข่าวคงจะสงสารวัดบ่อในปีที่แล้วโยม ฉลองโบสถ์เสร็จ ก็มีการเดินท่อไฟฟ้าหน้าวัดบ่อสุดถล่มหน้าโบสถ์เป็นหลุมเลยโยม ก็ตอนนี้ก็สร้างกำแพงขึ้นมานี่คือสิ่งที่พูดให้เห็นว่า วิกฤตศรัทธาในพุทธศาสนาที่หลวงพ่อเอ่ยมาก็มีแต่สิ่งที่พระสงฆ์ที่ท่านมุมานะในอย่างไม่ต้องบอกว่าพระเถระผู้ใหญ่ท่านเหนื่อยแค่ไหนอย่างอาตมานี่เป็นเด็กบ้านนอกต่างจังหวัดมาสร้าง มาทำให้จนทุกวันนี้ แล้วก็ cpall ได้ยก เซเว่นเข้าไปที่วัดบ่อเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ได้ทอดพระป่าได้สร้างห้องน้ำไว้เป็นสาธารณประโยชน์ไว้ที่วัดบ่อ แล้วก็ ในท้ายที่สุดนี้ก็ สิ่งที่เราทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่นี้ก็คือเรา ได้รักษาศีล ได้ มีศีลมีสมาธิมีปัญญาคือสามตัวนี้หลักๆนี้ก็คือ เป็นผู้อยู่ในพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาให้ทุกท่านทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญสาธุ
วัดสระแก้วของเรานี้ก็เป็นสถานที่ รับเลี้ยงเด็กกำพร้าแล้วก็ยากจนซึ่งเปิดมานานเด็กที่อยู่กับเราก็มี ฐานะแตกต่างกันออกไปมีทั้งยากจนแล้วก็ กำพร้า ซึ่งก็มีมาทั่วประเทศ เด็กกำพร้าบางคนก็เกิดจากที่ ปัญหาเศรษฐกิจต่างๆหรือว่า พ่อแม่แยกทางกันแล้ว พ่อแม่บางคนก็ ค้าขายยาบ้างเสพยาบ้างหรือไปทำมาค้าขายที่อื่นไปทำงานต่างจังหวัดแล้วเด็กก็ไม่มีใครดูแลก็อยู่กับปู่ย่าตายายซึ่งปู่ย่าตายายที่อยู่ก็มาเสียก็ทำให้เด็กไม่มีที่พึ่งทางวัดสระแก้วเราก็เลย เป็นตัวแทนริเริ่มในการที่จะสนับสนุนสร้างคนให้คนเป็นคนดี ก็ขออนุโมทนาจากคณะท่านเจ้าภาพทุกคนที่ได้ ทาง CP ได้เป็นสะพานบุญในการ ทำทานครั้งใหญ่เนาะโยมแล้ววันนี้เรามาตั้งใจทำทาน หลวงพ่อพระเดชพระคุณพระวชิรสิกขาการเจ้าวัดวัดสระแก้วสอนเสมอว่าศีลทำให้จิตใจเราสวยศีลทำให้พวกเราร่ำรวยศีลช่วยให้เราอยู่รอดปลอดภัย ก็ขอฝากไว้เนาะโยมวัดสระแก้วจะว่าเป็นสถานที่รับเลี้ยงเด็กกำพร้าแล้วก็ได้รับความเมตตาจาก CPO ที่มีโครงการไปถึงน้องๆของพวกเราแล้วก็เด็กๆของเราเนี่ยเด็กม.ปลายที่อยู่กับทางสถานสงเคราะห์เนี่ยเราก็ได้รับความเมตตาจาก CPO เนาะได้ ให้เราได้ฝึกเด็กในการที่ประกอบอาชีพในการหลังจากที่เขามีความทุกข์ยากหรือมีประสบปัญหาต่างๆเนี่ยก็ทำให้เด็กของเราเนี่ยได้แนวทางในการดำเนินชีวิตในโอกาสสุดท้ายนี้ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยสวยนานๆแก่ช้าๆอายุมั่นขวัญยืนตลอดไปใจโยมจ้า
อาตมาภาพเป็นตัวแทนของวัดถ้ำตะโกพุทธโสภาจังหวัดลพบุรีนะโยมนะ ก็เป็นสถานดูแลเด็กด้อยโอกาส ของจังหวัดลพบุรี ตอนนี้ก็มีน้องๆ380กว่าชีวิตก็ด้วยการดูแลของท่านพระครูสมุพรเทพจันทโชโต หรือว่าหลวงพี่ต้อม พระสร้างคน วัดอยู่กลางทุ่ง วันนี้ไม่รู้เลยว่า มาร่วม กับ cpall เซเว่น แหมรับบิณฑบาตกล้วยหวีอย่างใหญ่เลยโยมทุกวัน พระกับเณร หลักธรรมในวันนี้น่าจะเอาเรื่องอิทธิบาทเนาะ อิทธิบาทสี่เอามาฝากกันสั้นๆฉันทะ โยมพอใจไหมที่มานั่งอยู่ตรงนี้ โอ้เสียงค่อยจัง หนึ่ง สอง สาม
พอใจค่ะ
สาธุนี่แหละเสียงสวรรค์ ฉันทะคือความพอใจเนาะ ฉันทะวิริยะ ภาคเพียร เพียรที่จะทำเพียรที่จะสร้าง เพียงที่จะสั่งสม ฉันทะวิริยะจิตตะ มีจิตมาแต่บ้านแล้วเนาะคิดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนาะ วันนี้จะได้มาร่วมงานใช่ไหม มาร่วมกุศลใหญ่ในครั้งหนึ่งหนึ่งปีหนึ่งครั้ง กับ cpall แล้วก็ จิตตะวิมังสาอย่างสุดท้าย วันนี้มาทำก็ไต่ตรองดูนะได้อะไรบ้าง จากการกระทำให้ทาน ได้สมาทานศีลทั้ง5ข้อและเจริญจิตตภาวนาระหว่างฟัง ตรงนี้สภาพลองเปลี่ยนกลับกันไม่มีกล้อง เป็นญาติโยมที่นั่งฟังคุยกันจ๊อกแจ๊กจุกจิก เนาะเหมือนตามบ้านนอกเราอะ แล้วก็เจริญพรทุกคนทุกท่านด้วย มีโอกาสอยากให้ไปร่วมกัน ช่วยเหลืออนุเคราะห์สงเคราะห์ น้องๆเด็กๆผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้ ผู้ใหญ่ที่ไม่มีที่พึ่งมาขออาศัยวัดอยู่ ตอนนี้ก็มีพระภิกษุสงฆ์20 รูปสามเณร40 รูปแล้วก็แม่ชี10 รูปพร้อมด้วยเด็กๆผู้ด้อยโอกาส จากการศึกษาที่อยู่ที่อาศัยและครอบครัว380 กว่าชีวิตที่ทางวัดได้ดูแล ทานที่ให้โดยที่ไม่ ได้เฉพาะเจาะจง แล้วก็ขอให้บุญกุศลในครั้งนี้ที่เราทุกคนได้ร่วมสร้างจงมาเป็นพลวะปัจจัย ปราศจากโรคาพยาธิจตุรพิธพรชัยพรทั้ง4ประการอันประเสริฐมีอายุวันนะสุขะพระปณิธานธนสารสมบัติขอให้โยมทุกคนทุกท่านร่ำรวยเงินทองทุกคนทุกท่านสมความปรารถนาด้วยเทอญ
ได้ไหว้พระฟังธรรมกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นภายในงานได้ร่วมบุญพิธีในการถวายสลากภัตสำหรับสลากภัตเป็นศัพท์ในพระวินัยปิฎก เป็นชื่อเรียกวิธีถวายทานแก่พระสงฆ์วิธีหนึ่ง โดยการจับสลากว่าเราจะได้ถวายภัตตาหารหรือปัจจัยวัตถุแก่พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ในกรณีสิ่งของที่เรานำมาไม่พอถวายแก่พระสงฆ์ทั้งหมดได้โดยสลากภัตนับว่ามีอานิสงส์มาก เพราะถือว่าแม้จะตั้งสลากถวายกับพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งที่จับสลากได้ ย่อมเท่ากับถวายพระสงฆ์ทั้งหมด เพราะสลากที่จับนั้นพระสงฆ์ทุกรูปมีสิทธิ์ได้ หลังจากเสร็จพิธีเราก็ได้รับการประพรมน้ำพระพุทธมนต์เสริมความเป็นสิริมงคลกันด้วย หวังว่ากิจกรรมที่เรานำมาฝากกันจะทำให้ทุกท่านอิ่มอกอิ่มใจ มีความสุขกันโดยทั่วหน้านะคะ สาธุ สาธุ สาธุ
เป็นอย่างไรบ้างคะกับบรรยากาศงาน 29 ปีโครงการเรายกวัดมาไว้ที่เซเว่นที่เรานำมาฝากกัน เชื่อว่าทุกท่านคงจะอิ่มบุญอิ่มใจไม่น้อยเลยนะคะ ช่วงหน้าพี่เป็นหนึ่งจะมีอะไรมาฝากไปติดตามกันได้เลยค่ะ
ช่วงธรรมาภิวัฒน์ วันนี้เป็นหนึ่งมีพุทธศาสนาสุภาษิตน่าสนใจจากพระราชวชิระรังสีมาฝากให้ทุกท่านได้สดับ เราไปรับชมกันเลยนะคะ
สัจเจนาลิกะวาทินัง พึงชนะคนพูดปดด้วยคำจริง ท่านทั้งหลาย ในปัจจุบันนี้คนเรานั้นมีมากมายหลายประเภท และในสังคมเรานั้นมีคนที่ชอบโกหกหลอกลวง พูดปดด้วยเหตุผลประการต่างๆมากมาย สำคัญที่สุดก็คือไม่มีใครอยากจะถูกคนอื่นโกหกหลอกลวง เราจะต้องพิจารณาตัวเราก่อน เมื่อเราไม่ต้องการให้คนอื่นโกหกหลอกลวง เราก็จะต้องเป็นคนที่พูดแต่คำสัตย์คำจริงเสียก่อน ยิ่งไปกว่านั้น การที่คนเราโกหกหลอกลวงนี้ จะทำให้เป็นบุคคลที่ไม่น่าเชื่อถือ คนที่เคยมีประวัติโกหกหลอกลวงแล้วใครๆก็ไม่เชื่อถือ และถ้าหากคนเราได้โกหกแล้ว ก็จะต้องโกหกตลอดไป เพราะว่า จะต้องรักษาความโกหกนั้น แต่ถ้าคนเราพูดแต่คำสัตย์คำจริง พูดครั้งที่หนึ่งก็เป็นคำสัตย์จริง ให้พูดเรื่องเดิมอีก100 ครั้ง ก็ยังพูดคำสัตย์คำจริง และคำสัตย์คำจริงนี้เราไม่จำเป็นต้อง คิดหาวิธีแก้ไข เพราะว่านั่นความจริง แต่ถ้าเราพูดแต่คำโกหกหลอกลวง ผลสุดท้ายแล้วก็ต้องคิดหาวิธีปกปิดความโกหกความผิดตลอดไป และสักวันหนึ่ง ความจริงก็จะเปิดเผย คนเรานั้น องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ถ้าคนเราได้โกหกแล้ว จะไม่ทำความชั่วเป็นอันไม่มี ก็หมายความว่าความชั่วหลายๆอย่างของคนเริ่มต้นจากการพูดโกหกเสียก่อน คนเราถ้าเริ่มต้นโกหกแล้ว จะเป็นเหตุนำไปสู่ ความประพฤติชั่วอย่างอื่นๆวันนี้เราโกหกเรื่องเล็กน้อย วันหน้าเราก็จะโกหกเรื่องที่ใหญ่ขึ้นบ่อยขึ้น ผลสุดท้ายความละอายความเกรงกลัวก็หมด ก็จะเป็นเหตุให้เราทำความชั่ว หลายอย่างมากมายเราจะเห็นมิจฉาชีพหลายๆคน เริ่มต้นทำความชั่วก็จากการโกหก ฉะนั้น ถ้าเราเกลียดการถูกโกหกหลอกลวง เราก็ต้องเริ่มต้นที่ตัวเราเอง พูดแต่คำที่เป็นคำสัตย์ เป็นคำจริง เมื่อเรามีความจริงใจต่อบุคคลอื่น พูดคำสัตย์คำจริงแล้ว เราก็ไม่ต้องหวาดระแวง เราไม่จำเป็นที่จะต้อง คิดหาวิธีโกหกปกปิดต่อไปในอนาคต ดังนั้นท่านทั้งหลาย พึงทำตัวเองให้เป็นคนที่ซื่อตรงตรงไปตรงมามีคำสัตย์คำจริงแล้ว ก็จะเป็นที่ ยกย่องเคารพนับถือยอมรับของคนตลอดไปขอเจริญพร
เชื่อว่าสาระธรรมหลากหลายที่ทางรายการนำมาฝากจะช่วยให้ทุกท่านค้นพบคำตอบในชีวิตได้บ้างนะคะ
แล้วกลับมาพบกับพี่เป็นหนึ่งและน้องโบมิงได้ใหม่ในเช้าวันเสาร์อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนด้วยคำว่าขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ